ครับบรรยากาศด้านนอกสนามนะครับของสนามอินดอร์สเตเดี้ยมหัวหมากนะครับ ซึ่งจะใช้เป็นที่แข่ง กีฬาฟุตซอลไทยลีกนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับครับสวัสดีครับผมโค้ชตุ้ยทักษะกีฬาคู่ทักษะชีวิตครับ วันนี้ก็โค้ชก็มา ฝึกซ้อมพี่ๆนะครับที่ธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับวันนี้ก็ได้รับโอกาสมาซ้อมที่สนามจริงนะครับซึ่งเป็นสนามที่จะใช้แข่งในศึกฟุตซอลไทยลีกสำหรับปีนี้นะครับ ก็คือสนามอินดอร์สเตเดี้ยมหัวหมากนะครับก็เดี๋ยวโค้ชตุ้ยให้ดูบรรยากาศรอบๆไปแล้วกันนะครับ ครับนี่สนาม บรรยากาศรอบๆของสนามนะครับภายในสนามนะครับ ก็เนื่องจากปีที่แล้วนะครับเราใช้สนามบางกอกอารีนานะครับ แต่สำหรับปีนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้ การแข่งขันที่สนามอินดอร์สเตเดี้ยมหัวหมากนะครับ ซึ่งสนามแห่งนี้ก็เคยจัดฟุตซอลโลกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นแข่งขันกีฬาอื่นได้อีกนะครับทั้งไม่ว่าเป็นวอลเลย์บอลมวยสากลก็เคยจัดนะครับคอนเสิร์ตก็เคยจัดเหมือนกันนะครับ ก็ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ สำหรับสนามนี้นะครับก็ มีชื่อเดิมว่า สนามกิตติขจรนะครับ ก็เนื่องจากสร้างในสมัย จอมพลถนอมกิตติขจรนะครับก็เลยตั้งชื่อตามนามสกุลของท่านนะครับ แล้วตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อสนามมานะครับเป็นสนามอินดอร์สเตเดี้ยมหัวหมากนะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับสนามนี้นะครับเดิมก็สามารถจุคนได้ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ที่นั่งนะครับแต่เนื่องจากช่วงหลังนะครับมีการติดตั้งเก้าอี้แล้วนะครับ ก็คือสามารถจุได้ประมาณ 6,000 ที่นั่งนะครับโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็สนามสวยมากนะครับ สำหรับภารกิจวันนี้ก็พี่ๆธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับก็ ซ้อมเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ โอเคก็ได้มาสัมผัส สนามจริงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเริ่มการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกกันแล้วนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมช่วยตามเชียร์ทีมเราด้วยนะครับธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับ แล้วก็ มารวมกันที่ห้องแต่งตัวนะครับ เพื่อเตรียมอาบน้ำก่อนกลับกันนะครับ นี่บรรยากาศภายในห้องแต่งตัวนะครับ
นี่ก็คือพอคุกคีจะได้สิทธิ์แค่นี้ ดังนั้นเรา
ครับอาจารย์นคร ชูสอนสายนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ กำลังให้โอวาทเด็กๆอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโค้ชก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนนะครับ ให้เห็นพี่ๆนักกีฬาอาชีพนะครับ เป็นไอดอลนะครับ เพื่อจะสร้างไปสู่เป้าหมายของตัวเองนะครับ ก็มุ่งมั่นที่จะขยันฝึกซ้อมต่อไปนะครับ ก็หากท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Coach Tui life skills ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้โค้ชตุ้ยลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ก็พี่ๆธรรมศาสตร์สตาร์เลียนนะครับ ก็เดินทางกลับมาแล้วนะครับ เดินรถบัสของทางสโมสรนะครับ